สร้างเป็นสร้างเป็นเนาะพี่น้องขอแสดงความเสียใจนะพี่น้องตั้งครอบครัวใหม่เพื่อนเอาไปประสานเอาเที่ไอพวกที่ดีพวกเปล่งไอเจียเข้าเข้าวประกันข้าวแล้วข้าวแล้วให้โทรมาลูกโทรมาลูกสินี่นี่อยากจี ดีสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะภาพมามนเนี่ยอยู่ที่บ้านคนสว่างพี่น้องเนาะก็ในหมู่บ้านเพิ่นมีบุญพี่น้องเนาะมีทั้งงานดีมีทั้งข่าวลายพี่น้องเลยนะโอ้กาบทักทายสบายดีเด้อมาพี่น้องเลยสีบรสุขสุขคนเนาะมาอัปเดตเพื่อนน้องชายลา่าพี่น้องเนาะแต่มีข่าวลายพี่น้องเนาะ

เลยเคยทำเอเลยเหยเหยเหยเยฮ้มนจะพิดมนไรากระุ้งเลยารกักก็มาเลยยองต้นน้จัการเดเขาเขาวไม่นอกบนมากเลยทีนี้เห็นสั้นหือมัดเลี้ยนี่หามหลงเกินมอมดเลยจงเาดจวเา เชื่อนเปแห้งเถอะอ้ยูงเือนพนได้บอเินหาวลงิดิดปิใจขาับเพื่อนแลนี่โอ้ยเนาะน่าบ้าบ้านอนนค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 นนคนคคนคนคนนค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 คือนคนคาคคน กแสดงคนเสียใจทั้งครอบครัวพันพี่น้องเนาะเสียชีวิตพี่น้องอยู่ที่งานบุญบ้านพลสว่างเนาะพี่น้องเนาะปีหนึ่งไม่เท่านั้นมัดมีบุญมัดแห่งงานมาดิบุญมาแห่งมาอาียเนาะอาชีมวนชื่อในสายงานหยาดเนาะหยาดเป็นอะไรหยาดเปนยังม่ถัดมาเนี่ยคามเหตุการณ์ทุกคนเงยขึ้นบ้องควงบุญคองมันยืนนะ ชันกนกนอันกดนเลยนี <après> <f 000> ้มันมันมนนบุญนมหลินบปนมนมครนเยนไม่ด้ังเราะาำไทยเดองเล่าพ่นกอนพี่น้องเป็นจรงได้คือมาสีสืทางบ้านพันนะมาดีด้วยเจงดยีนี่งเาากันข้าวมากินข้ากนเ้าเมือนหลักนี่แหลลุงชัก ก๊กล้วเขาเป่าน้ำเอาเป่าเราเป็นันบิดนและบิดนะเป่าน้ำเอาเป่านงเอาแล้วืนแล้วก็เ่ิแล้ว่าว่าเราขาใจลงมาขาใจจุมแล้วว่าว่าโหมดในเดอโหมดในเด็กนอนนอนกินหนายาลจากนอนนน้อนกินหนัเราไปลุงมาในเด็กนาเเจ้าย่างเข้ามาแล้วบ่นาเลย อ๋ออิ่มว่แล้วกินข้าวิมกินแล้วข้าข้วอิมอิ่มอิ่มอิ่มอินมอิ่มอิ่มอิ่มอิิ่มอมอิ่มอิ่มอนอมอิ่มอ่อิ่ลอิ่้อิ่มอิ่มอิ่ตอิ่มนิ่มออิ่มิ่น่ม่มอ่ม่มอิ่มอิ่้อก่มอิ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 จมอิ่มอิม่ม่่ีม่มิ่ม่ม่ม่ พี่น้องเอยญาติเอ้ยในคนเมอยู่บ้านบ้านนาโบ้านนาโนี่นะไปเอาบบนตูเาเมตูหากระหูข้าวบ่เมลูกลาดซ้ายคนเือหลังเอาคนมือเาายมเาดิยิ้มแม่ดือนีเียร์ยลยโอ้เจนวตะโคยกระบั่ตียม้างะนั่นั่ง น้านเฮือรางนอกน่ะเราวได้เราได้ลูี่ะมีสายลูกสาลูกชายลูกสาวลายลูกชายลูกเดียวาเด็กตยสังสีบ้าวันไหเนีวาวมาดิทางจ้าหน้าที่เพื่นได้เมาบเนี่ยยบุญน่ชัแล้วไปคู่บ้านไปคู่บ้าน แจ้วขี่รถจักบมานี่ยาเายาดันมือนี้เนาเปลี่เนในนี้มาดนเป็นเน่เนี่เป็นจ้งแนวหวัดหวัดถือหวัดถือมึงบุญรับเนาะ มาุอยู่บ้านใครได้มีมาตาตอยู่บ้านทำอยู่บ้านเท่านีหูเนาะหูเลยหูเียหูแล้วหัวตายตายมันเสยงหูแล้วเบยดนคนเาคุยเสียงงูคุณเล่ามาคุยตายอยู่เยอามันพิ่มเบียดไปดินบุญดินจินพวนี้ทาไมข้ามานตามบินเห็นนั่งอยู่หหลังนหูหูู่้นหูนะ แล้วนั่งนั่งอะล่ะอันนี้น่ะนั่งหมาย่างหมาละมือเราก็สันว่านี่แหละจังเงายังเงาได้บ่แม่เนาะเราเป็นตะเคียนบ่แม่มือเราสั่นแล้วนั่งงานก็มือชันว่านี่แหละมือเราน่ะนี่เราบอกเอ้ามือก็ชันแล้วก็นั่งมื้ออยู่แล้วก็เอ็นไผ่งหันก็เราแล้วเคยเป็นญาตหยังบ่แม่บ่ขอเนี่ยนะเด้อแม่เหลืองนั้นเราขอจากเมื่อบ้านบ่บันทึก สางเป็นสร้างเป็นเนาะพี่น้องโอ้แสดงความเสียใจนะพี่น้องสร้างครอบครัวเมย์เพื่อนเอาไปประสานเอาเงินใช้มือล้างแม่นุ้มีเกินตะกีบมืงอะไ่ได้มีเงินนะหมาเลนมาเลยสิเพิ่นเหตไปมื่อนี้เด้บ่เพราะพอผาพาปืดเด้เพื่นมาก่อนเ่า่อยก่อนไม่มีเงินแม่อีกครั้งลูกแม่ก็ไม่มีทางนแล้วนะ

ขาลูกน้อยขาลูกยอนนั่นแหละเติมยังงี้นะยอนตัวใบไรบุกไสเย็นค่ใสน่ะชูใบไรบุกไสบุกไสบุกไสไส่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 ไั่ไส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 ่ไ่ไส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 ่บส่ไส่ไส่่ไ่ไไ่ไไ่ไ่่่สไ่ไไ่ไ่ไ่ ก็ใส <Yeah. S 3> mm. ่ห <ator il> ีเอาตี๊ดกันหนอจะให้ไม่หีจะให้ไม่หีผ่เป็นงตาได้เสียวเอาเลยเอาเข่ารกันไเอาแล้วไมโทรมาลโทรมาูเยาติข้าว่ดิคนเเข้ขาเชียรูกแล้วแต่เขา เนี่ยครับเบโชคใหญ่เบอร์ไหมใบโชคใหญ่โชคใหญ่มบางองอไฟตงงบัราเขาไนไดอยู่พี่อยู่แล้วนะเอาเบอร์พุ่นกับมีขวัี่เก่ามือไปได้คุณู่ดมาอยู่ี่รับเบอร์่เก่ารับพี่น้องต่งเป็นดีพี่นอเป็นเสียเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเพิ่จับพี่น่อยเนาะ ว่าทาั้งครอบครัวเพิ่นบ,นบ้านคนบ้านนี่พี่น้อยนอกบ้านบ้านพลสว่างเป็นบ้านอื่นพี่น้อยมาแตา่อยู่บ้านพลสว่างที่เออเฮ้ยไ่ใี่หนย่างเสียชีวิตกินสิ่งกินสิน่งกิน เห็นหน้าเป็นยังไงเนาะทางช่งนี้ม anyway> ันขึ้นกับพญาณหยังก็กคมดันคมเดืเลยมันขึ้นมันขึ้นกระดอกบ่เดียวแล้วละเป็นไปบ่ได้เป็นเป็นเป็นไปเป็นได้ไปได้สูงสาเหตุนมันเกเลยนี่คส่งขึ้นแ่เอากินิ้นเด็กเหล้าเข้าน้ําเนาะเาว่าจะชเางง100%เลยเพราะว่าไปกระทันหันเนาะงขึ้น มออกแรงอขึ้นตรงขึ้นขึ้นแห้งขึ้นแห้งมันหนกเลยได้จะไปจะไปวุ่นใดเลยเนาะมาเห็นเป็นหลักฐานใหม่อสิเอาเขามาเป็นหลักฐานอย่างที่เสื้อชุอยู่นี่พี่น้อยเนาะแม่แม่ลูกชายคนเดียวพี่น้อยเนาะมาเอ๋อ ทางแม่เพิ cage, bitch, okay. ่นนีลูกชายคนเดียวี่นองมาเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ท้งเสียอยู่บ้านอื่น้ำเนาะี่นอนเนาะแต่

เป็นบุญยังด้วยบุญมากล้วันกันทุกฝนที่พันห้าพันกันเนย่ถามเพ่ใส่ฮีใส่ฮีก็ใั่นยังชกันอยู่ให้อโทรศัพท์แ่นบอร่ถามแชร์กันอยู่ให้บอถามเขาแต่ได้เอาเมื่อบ้นเม่เอวันนี้นะแล้วเสียแล้วครับ แล้วเสียละกับพุกนี้ก็มาอยู่น้ำลูกไผ่น้ำหลาดแ่ไลูกสาวไปหาเงินลูกยังได้หนุ่ยเ้าปาแม่ล้วพ่อตายเาพ่ตายราเป็นมาบึงขายล้านมได้มีในลูกชายเดียวถึงมาเบบันทูมีไผ่กอบกาวเทไปเทียวห่าได้แล้วด้ว

มาหน้าหน้ายาเส้าหนัเยนาะั้งแม่เพิ่นพี่น้องเนาะไกินนัอะไรเอาหมอนมานะแล้วเราููไปเนาะเอาะบ้านเดียวตัเน้านดแต่มเอาเบอร์เบอรเอาเบอร์อาเบอเงอนแฉนนึงาผมไปมาไปอเออมันปลาบ่นปลาต่าง

Âu Thai, vót được vào đội tuyển. Giờ đi làm, giờ chọn đội tuyển Thái. nó. nó.

ดมากอมาเกอีเมชา่คกินขาวโดหลังน่แหละมากินข้าวลากินข้าวกินดำกิน้ำาสเอาหม้อให้แดลงไปนอดไปน้อแล้ชามที่เจ้าห่างมาแล้วกู้กู้แล้วตา้วก กินปลาหมึกกินข้าวอิ่มกินราบซีิมกินจังโค้ชูแล้วก็โค้ชจูจำเจียวจำจูนะนอนเนาะสร้างเป็นพี่หน่อยเนาะมาเป็นมาสมกันมาเป็นกำลังใจพี่น้อยทางครอบครัวเพิ่นเนาะมาเสียชีวิตหรือเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเพิ่นพี่น้องเนาะคือสี แต่ีค่าใช้ใจนะพี่น้องทางบ้านเพื่อนเราประเภทนี้มาบันเอินมาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านของเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นคนละหมู่บ้านกินแลกเลยก็ยอดมากเลยคือเขาทานคนกินแลรกเลยครับตอนที่ใหม่ความมันกินมันก่อนเราอะร่างเขาต้องทุบตุนงตุ้งทุกที่กับใส่เบนะครับก่อนจะบอกให้เบนะ

น,นี่อันนี้ยังสรุปสาเหตุอ่ได้พี่น้องเลยว่าเสียชีวชิตย้อนยังเนาะพี่น้องนเนาะเพื่อนยังถ่าเจ้าหน้าที่เพื่อนมาตรวจสอบศพน้ำพี่นอ้องเลยพี่น้องเนาะสร้างเป็นสร้างเป็นพี่น้องเสียชีวชิตยังทันหันเนาะพี่น้องโอ้หูหสาเหตุเลยพี่น้อง ทางใดก็ฝากกมาพี่น้องมาเป็นกำลังใจใทางครอบครัวเพื่อนดูว่าผู้เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ประมาณสี่สิบกว่าปีเน,น,น,นี่พี่น้องนี่กินทางแม่เพื่อนบอสทางใดก็ฝากกมาเป็นกำลังใจใทางครอบครัวเพื่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องตอนนี้เป็นยังถ,ถ่าเจ้าหน้าที่เพื่อนพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอแสดงความเสียใจนะเด้อเนาะทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเยนะทางบาง่าเสียงนาเองก็เคยสิขอจบคลิปก่อนพี่น้อยเนาะเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าเดี๋ยวรอถ่ายเจ้าหน้าที่เพิ่นมาก,ก่อนพี่น้อยมาตรวจซบก่อนมาเป็นเกือบเกือตายอันสาเหตุยังน่อยเนาะก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะสบายดี